เสนอก็คือเมื่อท่านทำกระทำการที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ขัดต่อกฎหมาย ขัดต่อนิติธรรม ก็ต้องเสนอให้พระท่านนายกรัฐมนตรีปลดตามเอกสารที่ผมส่งไป ของคู่สมรสของท่านและของท่านเองฉบับนี้ฉบับที่สี่นายกยังนิ่งตลอด แต่วันนี้ผมได้เอกสารเพิ่มในกรณีของบริษัทที่รับจ้างถือหุ้นให้กับคุณพีรพันธ์และครอบครัว เขาตีหนังสือกลับมา ตีหนังสือกลับมาเลย เขาบอกว่าไม่รับรับไม่ได้ เพราะบริษัทของภรรยาของท่านพีระพันธุ์เขามีกฎอยู่ข้อหนึ่งห้ามบุคคลภายนอกเข้ามาถือหุ้น และถ้าหากนะครับ นายกรัฐมนตรี ไม่ดำเนินการตามที่ผมกราบเรียน ภายในวันศุกร์นี้ ผมจะกราบถวายฎีกาขึ้นไป และจะเอาเหตุผลประกอบทั้งหมดนี้ส่งไปยัง องคมนตรีเพื่อโปรดพิจารณาและวินิจฉัยในกรณีการขาดคุณสมบัติของท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านพีระพันธุ์อีกครั้งหนึ่ง